เธอ
นังตาย
เธอ
นังตายพาฉันมาทำอะไรดีนี่
Flashback.
อ่าฮ่า เอ๊ะ วันนี้ดวงเป็นไงวะ ลืม
ดวงแย่มากเป็นหัวกะโหลกแดงอะเธอ
อุ๊ย อุ๊ย เราทำอะไรดีล่ะอย่างนั้น ตัดไม้ ไหนดูสิ เอ๊ะ เราตัดไอตอไม้ใหญ่ได้หรือยังวะ
ลอง
อันนี้
ลองดู
โอ้ยยังไม่ได้อ่ะ
ก็ต้องอัพอีกขั้นเป็น iron
อ๋อ อยากตัดไอขอนไม้อ่ะ
ใช่ไหม
จะได้ไปดูไอตรงที่มันไปไม่ได้สักที อ้าว คุณคลีนให้ copper bar มาแฮะ
ไหนดู skill สิโอ้ skill นี่คือตกปลานี่แบบฉันไปรัวมาก combat ไม่มีเลย
ฉันก็รู้สึกว่าตกปลาจะไม่มีเลย
เหมืองระดับหนึ่งฟาร์มระดับสอง
ฉันตกปลาบ้างดีกว่ามั้ง มีแต่ farming mining เนี่ย
เดี๋ยวฉันไปเหมืองนะวันนี้
ได้เลย งั้นผลัดกัน ยืมเบ็ดตกปลาหน่อยสิ
อือฮึ อ่ะไปตกปลาอยู่เนี่ยอยู่กล่องเนี้ยไม่ใช่ bamboo นะ spinning อ่ะ
เห็นละ fiberglass ใช่ไหม
นะ spinning grass ใช่ใช่ไฟเบอร์เออไฟเบอร์ดิ
ใช่ spinning มาจากไหน
เธอเอาดาบเธอมีดาบดีๆไหมหรือไม่มี
<laughs> โอ้ ปั๊บ ไอพับ puffer fish 600เนี่ยเธอ
เธอไม่รู้จักอ่ะเธอ
โอ้ย มันคือ มันตกที่ไหนวะ ทำไมตกน้ำจืดมันได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันน่าจะมีสภาพอากาศเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
ขอ puffer ตัวละ600เลยนะ 2ตัวก็1,200เลยนะ
อ๋อเจอตัวดีดีดีได้ถ่านมาเต็ม
ดืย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 โอ้ยทำไมฉันตกได้แต่เกลือเนี่ย เกลือมาก
กำลังกลับได้ iron มา14อัน
เลิศมาก โอ้ยตกปลายากมากเลยอ่ะ ฉันกำลังจะหัวร้อนแล้ว
ลองกองไม่หวาน สู้ๆนะฉันรู้ว่าเธอทำได้
ฉันหัวร้อน
ไม่มี
โหเกลือหนักมาก ไม่ใช่ปลาแม่งก็เกลือเลย
ตัดไม้ทำลายป่า
เธอฉันเกลือแบบ เออพอละ ขยะ ขยะล้วนๆ อ้าวฝนตกเหรอ
ใช่
ลาลาลา
ห้องนี้สดใส ง้อวันนี้ได้อะไรวะ X Little Extra Luck
เฮ้ยข้าวโพดโตแล้ว
เย้ใช้เวลานานมากบักมีหมดแล้ว พร้อมได้เบ็ดมา220อัน ใช่ไหมป่านี้ใช่ไหมน่าจะป่าข้างๆนี้เปล่าวะ
ใช่ใช่ป่าข้างๆนั้นอ่ะแต่คือแบบฉันยังตกไม่ได้สักตัวเลยคือตกยากไปอ่ะหวัดดีเธอ
ป่าดี
ไปะเขียว
ปลื้มปิ่ม
ตกปลาเกมนี้ยากไปปะถามจริง ไปอีกแล้วเหรอ
อืม ไปรัว
มันยากมากเลยอ่ะเธอ
ๆเธอชัวร์นะว่า forest นี้ <laughs> เธอชัวร์นะ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ว่า forest ไหนอ่ะ
มันก็มีแค่ forest นี้หรือเปล่าวะ
นั่นนะสิ เดี๋ยวดูแมปแป๊บนึงนะ ลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ไงเธอ
อืม
แล้วก็ข้างล่างเลยเธอ เฮ้ยเห็ดแหละ เห็ด
เก็บ เลยว่าเธอได้เช็คเห็ดในถ้ำเปล่า
เห็ดในถ้ำไหน
เอาถ้ำที่เดมินเทสบอกไง
เออถ้ำไหนก็ยังไม่รู้เลยอะเธอ อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดาบลัตตี้วู
อ่ะ Ancient Sword อีหยังวะ
อ้าวเหรอ
ใช
แสดง่ว่าของใหม่แน่เลย
เราหลงมาอยู่ตรงไหนกันใช่
เธอเรามาไกลมาก
มันไกลมากอะเธอ ดูในแผนที่คือมันใหญ่มาก
เออเราจะกลับบ้านทันกันไหมเนี่ย
เธอยัง2 โมงอยู่มันโอเคน่ะ ฮะตันแล้วเหรอ เอ๊ะ เฮ้ย องุ่นแหละ อ่าฮะเอ้ยเจอแล้วแม่น้ำโอ้โห
โอ้ ไกลมาก
ไกลมากไกลจริง
โอ้ย ยากมากเธอยากยากจริงๆยากมาก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ๆวันนี้น่าจะมือเปล่า เราอาจจะมือเปล่านะวันนี้ <laughs> อาจจะมือเปล่าจริง
ยากไป หรือฉันดูผิดอันอีกแล้ววะเธอ ฉันเริ่มจะไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
ๆอย่าเพิ่ง
อ้าว นี่มัน puppy fish นี่หว่า แล้ว puffer fish คือตัวอะไรอะ เธอเดี๋ยวก่อนมันไม่มีเหรอ
โอ้ยก็จะตกได้อีหอย
ตัวอะไรอะ
โดราโด
ตัว
โดราโด
puffer fish คือ
โอ้ยก็จะตกได้
puffer fish คือปลาปักเป้า ปลาปักเป้าต้องอยู่ทะเลดิ <laughs> เธอ
นั่งตาย
เธอ
นั่งตายพาฉันมาทำอะไรดีนี่
เออ puffer fish มันอยู่ทะเล
นั่งตาย
ไป ไปแล้ว
อย่าเพิ่งทิ้งฉัน
ทิ้งเธอแล้ว
อย่าเพิ่งทิ้งฉันฉันกำลังตกได้เธอใจเย็นอย่าเพิ่งทิ้งฉันฉันหลงทางและเธอก็จะไม่ได้
<laughs> เธอ
พา ไป เธอไปไหนแล้ววะ
ข้างบนเธอตามทางเขียวแบบเขียวเขียวอ่อนอะเขียวสว่างอะ
อ่าฮะเราขึ้นมาแล้ว
ใช่ขึ้นไปเรื่อยๆเธอ
ซ้ายขวา
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นจนกว่าจะเจอรั้ว
อ่า
พอเจออะไรนะ วายการ์ดอะเธอ resident อะ ก็ขวาได้เลย
จะถึงไหมเนี่ย
นั่นแหละเดินเขียวอ่อนนะเธอ
ฉันมาทำอะไรตรงนี้
<laughs>
ฉันมาทำอะไรตรงนี้เธอฉันหลงทางจริงๆว่ะ
มาท่องเที่ยวไงเธอ
ฉันหลงทางจริงๆว่ะเธอตาย
โอ้ย ของป่ามันเยอะดีจังเลยอะ เฮ้ยแล้วเอาหุ่นดาวทอง3 อันเลยนะเธอ
เอาไปเลยดีแล้วที่อยู่กับเธอ
มันเลิศมาก
ถ้าอยู่กับ ถ้าอยู่กับฉันฉันไม่น่ารอดไปถึงที่หมายฉันไม่น่าถึงบ้าน
ใจเย็นๆนะ เธออยู่ไหนแล้วอ่ะ
ฉันเจอรั้วแล้ว
แล้วก็ขวาตรงเลยเธอ
เย้
แต่ว่าปลาปักเป้ามันจะอยู่แค่ตอนเที่ยงถึง4 โมงอ่ะ
นั่นแหละก็ลาก่อยนะ
ก็ปะ วันนี้เราก็ไม่ได้อะไรกลับมา
ใช่
<laughs> วันนี้เราไปท่องเที่ยวไงเธอ เราไปแบบ นั่นแหละท่องเที่ยว
พาฉันมาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ฉันไปไหนเนี่ย
ไปไหนกลับบ้านสิ
มันมีหนอนมันมีหนอนตรงนี้
ขุดเลยขุดเลยขุดเลยอ๋อ
มันฉันไม่ได้เอามา
ตึ๊บ
อ๋อเอาไปบริจาคหรือว่าเป็นเครื่องประดับวะ
ได้เลยไม่มั่นใจอ่ะตุ๊กตาประหลาด เหมือนกบอบๆเลย
ถ้ามันขึ้นมา artifact ก็บริจาคได้ถ้าขึ้นว่าเฟอร์นิเจอร์หรือ decoration ก็นั่นแหละ
เช็คแป๊บ
ตกแต่งบ้าน
artifact เหรอเธอ
ไปบริจาค
ทำไมคิดเหมือนกันเลยวะ <laughs> ต้องตกปลาก่อนนอนอ้าวเจอจ้าโคล่า อ้าวได้เหมือนกันเลย
ไอตัวจ้างมาทิ้งขยะแถวนี้วะ
ฮันแน่ฮันแน่ มันทำการตลาดแบบใหม่ไงเธอ <laughs> ลงทุนมาก
ลอยตามน้ำ
<laughs> เหงาจัง
อ่าอย่าปลากวน ปลากวน อย่าได้โปรดขอร้องขอร้อง ขอหลายๆเพลงขอร้องหลายๆเพลง
ร้องเลยเธอร้องเลย ร้องเลยฉันจะร้องไห้แล้วอ้าว
แง่ แง่
วู้ โอเคที่นี่ตกได้อยู่ไอตรงบ่อน้ำไม่ไหวจริงตกยากเวอร์
มากเดี๋ยวฉันจะตก ฉันจะพลาด นั่นแหละพลาดเรียบร้อยโอ้โหมันยื้อนานมาก
อ้าวโอ้ย เห็นเห็นดึงตั้งนาน เสียใจด้วย ฝันดีนะโปโย เกิดอะไรขึ้น
พักซีน เฮ้ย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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ คุณพูดเหรอ
แกผลผลิตเราจะดีผลผลิตเราจะดี
ว้าว จะจำไว้ว่าต้นนั้นนะ
เล็ง เล็งที่เมลอนด้วยเมลอนเราจะโตแบบมาคือมาเหรอ
หืม
โอ้โหโดราโด125โอ้ยกากมาก
เฮ้ยผลประกอบการดีจัง เรากำลังมีเงินเรื่อยๆ
ไปเผาเอา iron bar ด้วย
อ๋อได้เลยได้เลย
มันได้ไปอัพของแก ทำไมหน้าผู้ประกาศข่าว ค้างข่าวอ่ะ
อ่าใช่ค้างคาว
ทำไมหน้าผู้ประกาศข่าวเหมือนคุณมอริสจังวะ
<laughs> เขาขี้เกียจวาดโมเดลละมั้งนะ อ้าวผลผลิตโต
เอ้า
หื
เอ้า
อ้าวหลุดเหรอ
หลุดเฉย
อ้ายลาก่อยนะเปื้อน
เรากำลังเข้าใหม่
ได้เลยได้เลยอุ๊ยอย่ากระตุก ปึ๊บปึ๊บ เดินเดินเดิน เดินเดินอ้าวโตแล้วนี่น่ะ อ๋อฮอป เนี่ยเนี่ยฮะไว้
กำลังเชื่อมต่อ
อ้าวเธอผลผลิตที่นางฟ้ามาเมื่อกี้มันก็โตปกตินะ
ไม่อาจจะแบบว่าเป็นของทองหรือเปล่าหรือไม่ก็แบบเพิ่มพูนอะไรเยอะหรือเปล่า
อ๋อมาลองดูกัน จะเก็บแล้วนะ
อืม
ธรรมดา ธรรมดา มันเป็นสีเงินอะดูอะไรเลย
แกเดี๋ยวทำไมรั้วมันหายไปวะ เฮ้ย มันบั๊กอะ
หา
รั้วไม่มีรั้วอะ
เธอบั๊กเหรอ
เออฉันบั๊กไม่มีรั้ว
โอ๊ย รั้วฉันก็ปกตินะเธอ เธอ
แต่รั้ว เธอแต่รั้วตรงเนี้ยไม่มีอ่ะแกเห็นฉันเดินได้
เออว่ะฉันเห็น <laughs> ฉันเห็นเธอบั๊กอะฉันเห็นเธอบั๊กเฮ้ย
ใช่ไหม บั๊กเฉย
เฮ้ยเธอเปิดโปรใช่ไหมเฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วคุณแบมบูลิน ทำอะไรมา
น่ากลัวมาก เดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บ เนี่ยเฮ้ยบั๊กไปไม่ได้เธอ
หอ ไหน ออกเข้าใหม่ไหมเธอ
โอ้โห
ฉันเห็นเธอหายไปแล้ว เธอไปไหนแล้วอ่ะ
มาที่เมืองแล้ว
อ้าวเหรอ อ๋อ แต่ถ้าบักก็
ถึงเมืองไหม
ออกเข้าใหม่
ไอ้เนี่ยหลุดหลุดจริงด้วย
หลุดเหรอ
อ๋อฉันเข้าผิดอันนี่มาเออ ไปเข้าของปกติ
อ้าว
มันต้องเข้าของอันนี้นี่มาเออ
เธอ เธอใจเย็นๆนะ เมื่อกี้เขาบอกว่ารถไฟมาทำอะไรได้เหรอ
รถไฟมา
ใช่ รถไฟ
จะจำไม่ได้แล้วว่ะ
อ้าว เศร้าเสียใจ
เพราะว่ายังไม่เคยไปยุ่งกับรถไฟเลย
เออมัน ชานชาลาอยู่ที่ไหนอะ
อ่าอีตรงออนเซ็น
ออนเซ็นอุ้ย
ด้านขวา
น่าสนใจ
เฮ้ยมาดีต้องการองุ่นนะเธอง่าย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 องุ่นที่เธอไปเก็บมา
องุ่นอยู่ในใช่แล้วอยู่ในกล่อง ถ้าแวะบ้านก็ฝากด้วย
ซื้ออะไรไปแล้วบ้าง
ซื้อแค่ radish อะเธอซื้อต่อเลย เดี๋ยวฉันไปหา pufferfish ก่อน
อืม
หมดเวลายัง
อือฮึ หมดแล้ว
หมดแล้วเหรออ้ายเสียใจหมดแล้วอ่ะ
อือฮึ เราซื้อแค่ radish ไปใช่ไหม
ใช่ซื้อแค่ radish ไป5อัน ซื้อสปาเกตตี้ให้คุณวิกเตอร์แป๊บ อ่ะ คนขายไม่อยู่ อุ้ยคนขายหายไปอ่ะ
เที่ยงรอตอนเที่ยง
อันนี้มัน10อันนี้มันบ่ายโมงแล้วอ่ะ หมดกัน คุณวิกเตอร์อดได้สปาเกตตี้แล้ว อ้าว เจอ cutscene ฮันนี่ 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 โอ้ยคุณวิกเตอร์โดนแม่ไล่ให้ไปหางานแหละ <laughs> ดราม่า
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องมีอาคาซีของอเล็กนี่หว่าเออ
อ่า
ทุกๆสองดวงหกสี่ดวงหกดวงแปดดวง10ดวง
อ๋อหอยเหงื่อตกแล้วว่า เราเข้าใจว่าชนบท ไม่มีงานให้เขาทำ
ไม่เศร้านะคะคุณวิกเตอร์
เดี๋ยวนะ สรุปว่ามันเป็น อีเวนต์ของโอลิเวียหรือว่าวิกเตอร์วะเนี่ย
ของวิกเตอร์เป็นเธอต้องดูที่หัวใจสิ
เดี๋ยวแต่ตอนนี้ฉันคุยกับคุณโอลิเวียอยู่วิกเตอร์หนีไปแล้วอ่ะ
ก็คุยได้มันก็คุยได้เนี่ย
อ่าฮะ
มาป้าป้าอยู่ไหมป้าป้ามารีป้าป้าไปไหนอะป้า ป้าอย่าบอกนะว่าป้าไปชุมนุมสาวๆกันแล้ว อะไรคือการที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงแล้วแบบคนขายไม่อยู่วะ
เออคนขายที่หายไปไม่เฝ้าร้านเลยอะแต่ละคน
เออ ใช่ไม่เหมือนปีแอร์ปีแอร์นี่คือแบบเฝ้าตลอด
ใช่แล้ว
ป้ามารีนี่คือแบบหายสวัสดีแซมมี่เดี๋ยวค่อยมาทักเธอนะ มาหาป้าก่อนป้าอยู่ไหนป้าอย่าบอกนะป้า ฉันว่าป้าสมาคม
เดี๋ยวนะ
ออกกำลังกายแน่เลย
เออโรงแรมโรงอาหารทำไมคนขายไม่อยู่ล่ะ
จริงด้วย
คุณลุงให้ไปไหน
ป้ามานี่
คุณลุง
นี่เธอป้ามาออกกำลังกายป้ามาเอ็กซ์ไซส์ว่ะ
อยู่ตรงไหนหรอ
อยู่ตรงร้านปีแอร์เดี๋ยวก็จะออกแล้วเขาออกกำลังกายกันเสร็จแล้ว
ไหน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  หวัดดีอเล็กซ์
เร็ว
ตรงไหนก็นี่อยู่ร้านปีแอร์แล้วอ่ะ
ๆไม่ ป้ายังอยู่
ในร้านเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาออกกำลังกายเสร็จเลย
ขอองุ่นหน่อย
เอาเรือเอามาให้เธอว่ะ เธออยู่ก่อนนะเฝ้าก่อนนะ
เพื่อน
อย่าเสียใจไปเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
โธ่ไม่น่าเลยนั่งรอก็ได้ เธอ เหลือแค
มาแล้วเราอยู่ในเมือง
่แคโรไลน์ที่ลังป้าไว้ไม่ป้า ป้าห้ามไปป้า ป้าอยู่กับหนูก่อน ป้าห้ามไปไหนทั้งนั้น ป้าอะไรเอ่ยแล้วเธอ เธอป้าวิ่ง
เออ
เธอ
นี่ไงนี่ไงมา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 
โอ๊ยกระตุกกระตุกไอ้อย่าเพิ่งกระตุกไม่ ขอ
เนี่ยเอา
เธอ เธอ
มึงออกวันแล้วมาวันใหม่เรายังไม่ทำอะไรใช่ไหม
อะไรเหรอ
เธอเนี่ยเป็นอย่างนี้ทีพอป้ามาแล้วเสือกป้าเสือกไม่ <laughs> ป้าไม่เสือกมาวิ่งชนกูแล้วของแม่งก็ดันให้ป้าเฉยบ้าเอ้ย
ป้า ป้า ไม่เป็นไรรอวันอื่นก็ได้เธอ
มึงร้องไห้
รอวันอื่นก็ได้
เพิ่งรับวันนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่เพิ่งรับวันนี้
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลูกผักต่อแหละ
เออใช่ต้องกลับไปปลูกผัก
ป้าอีป้า
<laughs> ป้า
อีป้าเอ้ย
ขโมยของไปต่อหน้าต่อตา ป้าไม่อยากจ่ายตังค์ให้เราใช่ไหม ป้า
ฉันแปะเมล็ดให้แล้ว เมล็ดอยู่ในกล่องนะเดี๋ยวฉันตกปลาต่อ
ได้เลยจ้ะ ปลูกก่อน ปลูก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 
จังหวะนรกมากป้าเดินตัดหน้าเฉย
ใช่ ทำไม
ฉันชิกของให้เธอแต่กลายเป็นว่า <laughs> แต่ให้ป้า ร้องไห้แล้ว
เอ๊ะทำไมเธอซื้อมาเยอะจังเนี่ย คือที่ปลูกไม่พอแล้วเนี่ยเธอ
ดอกมงดอกไม้
ไหนเธอบอกว่าเราควรจะประหยัด
แล้วคำนวณแล้วมัน ยังเหลืออยู่ตั้ง10,000
เธอ
เนี่ยแหละพอแล้ว
เธอ เอ๊ะเอาคุณปุ๋ยมา
มัวแต่ยุ่งกับป้าเนี่ยลืมอีเวนต์อเล็กเลยเนี่ย
bye bye นะอเล็กซ์ เราไม่แคร์ เราไม่สนไม่อะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราลืมของหลายๆคนมาบ่อยแล้ว
เดี๋ยวเธอสุ่มเดินมาเรื่อยเดี๋ยวเธอก็จะเจอเองแหละ
ได้เลย
ถ้าไม่ใช่แบบว่าพวกที่แบบแต่งงานนะ
อ่า โปโยหาย วันนี้ทักโปโยไปยังวะ ลืม
อ๋อจะทันไหมเนี่ย
สู้ๆ ทันอยู่แล้วละเธอ
โอโยอยู่นี่
โอ้โปโย
โอโยอยู่บ้านฉัน
โปโยหนีเราอีกแล้วอ่ะ ถ้าวันไหนไม่ฝนตกน้องไม่อยู่บ้านเลย
วิ่ง2,000
ว้าวหู3,500เบ็ดเสร็จ
ข้างบนไม่มีอะไรให้เก็บจ้า
โอเค เอเล็กฉันอยู่นี่
บลูเบอร์รี่
ช่วยรดน้ำหน่อยได้ไหมอะฮะ
กำลังเก็บพริกอยู่แป๊บหนึ่ง่
โธ ไม่เป็นไร รดเองก็ได้ อ้าว ฮอปสโตอีกแล้ว
ขาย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 
ใช่ขายทำกินให้หมด
วันนี้มันเกิดแซม
ได้เดี๋ยวเข้าเมืองไปหา เขาชอบอะไรเอ่ย
พิซซ่า700
เออ เราไปทักเขาแล้วก็ happy birthday เขาเฉยๆแล้วกันนะ
ไม่ได้
<laughs>
มันไม่ขึ้นเลย
มันโหดร้ายเกินไป700อะเธอ
เธอได้เอาที่ขุดมาปะ
ที่ขุดกำลังจะเอาไป
อืมเออไปเช็คป้าด้วยนะป้าน่าจะอยู่ที่ร้าน
ได้เลย อ่ะ ลืมถาดเอาไว้ก่อนก็ได้ อึ๊บอึ๊บ เอ๊ะองุ่นองุ่นองุ่น นี่นี่นี่ ไทเกอร์ อะไรเนี่ย โอ้โหทำไมเยอะจังเลย เฮ้ย เธอไปเอามาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
ที่เคาะไงเมื่อคืน
อ๋อ
ที่เราไปเคาะมา
เยอะแยะมากมาย
สวัสดีอาบีเกล
อาบิเกล อาบิเกล
ผู้กินแร่ เธอจะมาห้องสมุดใช่ไหม
ใช่กำลังจะไป
อ่ะฉันจะรออยู่ตรงสะพานเดี๋ยวพาไปเจอหนอน
แต่ไปหาป้ามานี่แป๊บหนึ่ง
อือฮึ
ตกปลารอไปกล่องนะ ป้ามานี่หวัดดีป้ามานี่ เอาองุ่นของป้าไป องุ่นที่ป้าฉกไปจากมือของเพื่อนหนู
แล้วเอาเงินมา
ฮึ่ได้แล้ว 240G เสียงเพลงกระตุกด้วย คืออะไรกัน เรามาแล้ว
นี่อ่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวห้องสมุดปิดไปก่อนเลย
ไปก่อน อ๋อ
ไปห้องสมุดก่อนเดี๋ยวห้องสมุดปิด
มันไกลเหรอ
ไม่ไกลหรอกอยู่แถวนี้
อ้าว เด็กๆมาอ่านหนังสือกันแหละ Donate to Museum ดาบมันไว้
ใช่
นี่เลย เขียวๆก็ต้องอยู่กับเขียวๆ เออฮะ ได้อะไรเอ่ย Decoration Star Fruit Seed Decoration เหรอ ของเฟอร์นิเจอร์
นี่เราได้ภาพ กรอบภาพ A Night on Echo Hill Furniture
เฟอร์นิเจอร์เราเอามาหมดแล้ว
ฉันจะไปแปะบ้านเธอ
แต่บ้านฉันเนี่ยนะ บ้านเธอล่ะ
มานี่มา ไม่แปะ นี่อันที่หนึ่ง
อ๋อ อันที่หนึ่งโอเคปึ๊บ
อันที่ สองอยู่นี่
Lost Book บริจาคไปแล้วใช่ไหม
ไม่มันจะขึ้นเองมันจะขึ้นไปเองเลย
อ๋อมันจะขึ้นไปเอง อะไรอ่ะ
นี่บริจาคได้ Rusty Spoon
บริจาคเลย แม้แต่ช้อนเราก็ต้องบริจาคเหรอเนี่ย
ใช่อ้าวมันอยู่ที่ฉันเหรอเนี่ยฉันไม่รู้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว มันเด้งเข้าตัวเธอ
อ้าว
บริจาคเลย
ทันไหม ทันไหม
ทันสิต้องทัน อ๋อ ลืมซื้อของให้คุณวิกเตอร์อีกแล้ว อู้ยาอู้ยา
รูปภาพไปเหรอ
หืม
เฟอร์นิเจอร์อะเจดฮิล
ทำไมเหรอ
เธอไม่เอามาเหรอไอ้ collect ไอเนี้ย reward อะ
เออแสดงว่าได้ใหม่แน่เลย ฉันเอามาหมดแล้ว
เนาะ
คุณวิกเตอร์หาตัวยากอีกแล้วอ่ะ
อืม
อ้าวสวัสดีคุณแม่ โห เดี๋ยวนะ นางบอกว่านางบริจาค
ว่า
15,000 จี ให้การกุศลใน อะไรอะซูซูซิตี้อะ เมืองใหญ่ของนางที่นางจากมา
อ๋อ คุณวิกเตอร์อยู่ชายหาด
อ้าว โอเคได้เลย เดี๋ยวไป
กำลังขึ้นไป
ได้เลย
กำลังขึ้นไป
ได้เลย ได้เลย หวังว่าซาลูนเขาจะเจ้าของร้านจะอยู่นะ
สวัสดีค่ะเรีย โหปะ
เจ็ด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 
ปะการังเพียบเลย ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวย ซาลูเรามาแล้วนั่นไงคุณวิกเตอร์ รอเราก่อนนะ ซื้อสปาเกตตี้ให้อ่ะ
เธอลงมาชายหาดให้ฉันด้วยนะ
ได้เลยทำไมของเต็มเหรอ
อ่าไม่มีหนอน
คุณวิกเตอร์อย่าเพิ่งไป เอาไป ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เราจะคุย ก็ร้อนไง อ้าวไม่คุยด้วยแล้วอ่ะ เราเห็นแล้ว
นี่
ดิน
หมดแล้วล่ะที่เหลือเราก็ได้ปะการังมาเพียบเลยเธอ
ว้าว
เราจะไปขายกัน
เอาเลย ตกปลาสักหน่อย อ่ะ ติด
สวัสดีค่ะลุงบิลลี่
หวัดดีไหมไหม ไหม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  อืมฮึ เอ้ย ฮาริอะไรอ่ะ
อ๋อปลดล็อก fisherman
ฮาริบัต ฮาริบุต ฮาริบัต
เพื่อนมี achievement
เราหวังให้ว่าเลเวลตกปลามันจะเยอะขึ้นนะ มันตกปลาในบ่อยากเกินไปแล้ว โอ้โห ขยะ
แกเจอปานกวนตีนอีกแล้วเนี่ย อะไรจะตกแย่เบอร์นี้วะ
ทำไมเธอเจอยากบ่อยจัง แสดงว่าต้องดีแน่ๆเลย
เออ
อาจจะดีก็ได้
มันเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ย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 อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อยู่แล้ว
ได้ปลาดาวมาว่ะ
วิปลาดาว คุณ starfish
ใช่ ปลาดาวดาวเงิน
ดาวเงินซะด้วย ไม่ดาวทองเลยเหรอ
ใช่นะ
เฮ้ยสามทุ่มครึ่งแล้วว่า
กินไม่ได้ด้วย
คนปกติเขากินปลาดาวกันเหรอ
ไม่กิน
ไม่
-70 energy
<laughs> โอ้โห ไม่ รสชาติจะต้องแบบ ไม่รู้ลืมแน่ๆเลยอ่ะ
แย่มาก
ขยะ
ถ้า
4 ทุ่มกลับบ้านดีกว่า อ่ะ เติมน้ำสักหน่อย ไหนๆก็อยู่ทะเล กึบกึบกึบ
เอาน้ำเค็มมารดน้
เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนรสชาติให้ผักมาไง เผื่อเขาเบื่อน้ำจืดแล้ว เอ้า
ำโหเธอ
เจออีเวนต์ อ๋อ เนี่ยเหรอที่อะไรนะ ลีนัสมาคุยขยะ
ใช่
ขยะ ขยะ คุยขยะ
ตายและของเต็ม
ของเต็ม อีเวนต์เร็วเข้า อีเวนต์เร็วเข้า มันมืดแล้วคุณลุง
23:40แล้ว
อ่ะ
เธอรอดยัง
เออ ตอบอะไรดีอะเธอ เออ
สกิปได้ไหม
เออ ตอบไปแล้ว ตอบอะไรไม่รู้ ตอบไปแล้ว Getting late แล้ว Getting late แล้ว bye bye นะ ไม
ไม่รู้
่
กูวางของไปก่อนเลยแม่ง
อ้าย
ไม่รู้ ฉันวางของแล้วตัวฉันไม่มีของกันแล้วเธอจะมาเอาแต่ฉันไม่ได้ยกเว้นเงิน
เธอก็นอน เธอนอนได้ไม่ใช่หรอ หรือมันต้องนอนพร้อมกันจริงๆ
ต้องนอนพร้อมกัน
โอ้ไม่นะ
โปโยอยู่บ้านฉันอยู่บนเตียง
ไอ้ปอยโยปอยโยมาช่วยเราก่อน อุ้ยทำไมอีเวนต์นานจังอะ
skip ไม่ได้หรอ
skip ยังไงอะเธอ
นั่นขวาล่างไงขวาล่างอ่ะ
อ้าวไม่รู้ไม่เห็นอะเอ้ยตีหนึ่งทัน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 
หนึ่งแล้ว
ทันไหมเนี่ย
ตีหนึ่งแล้ว
ทันไหมนะ ไม่ทันแน่เลย
เร็วๆอย่ายอมแพ้เธอวิ่งมามันอยู่ที่ตีสองเร็วๆ
เพื่อน เพื่อน ตายหน้าบ้านแน่เลยอ่ะ
เธอ เธอ
ไม่นะ กรีดร้องหวีดร้อง บ้านเพื่อน บ้าน บ้าน เอ้ย นอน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 
อีก 20 รอเอ้ย
นอนบ้านพี่ฉัน โอ้ย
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 ไม่รู้อะ
โอ้ย รอดแล้ว
รู้แต่ว่าฉันทิ้งของไว้ในกล่องเต็มไปหมดแล้วไปทิ้งทุกอย่าง
ไอ้เจ้าคนมีกล่อง เฮ้ย
ฉันแปะไว้ในกล่องตู้ปลาเนี่ยกล่องใส่ปลากลัว
อ้า ย โอ้ยรอด
ไปแยกย้าย
โอเค แยกย้าย เล่นวันละนิดวันละหน่อย
ปิด bye bye อุ๊ย
bye bye นะ
โตเต็มเลยโตเต็มเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน
อุ้ยใช่แล้วใช่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ bye bye อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะ
bye bye
bye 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 นะเหมียว